ดันไปเลือกฆาตกร
อ่า
อ่า
สร้างมาจากเรื่องจริงด้วย
เดทนี้จะเป็นเดทที่สยองที่สุด Reaction Woman of the Hour
รู้ไหมใครโหด ไป
ใครโหดเลย
เดี๋ยวรู้กัน
All right, everybody, let's get started.
Live from Hollywood, California, it's the Dating Game.
Hey, can you do me a favor?
Yeah.
When you get on that stage, I just need you to laugh and smile just over and over.
Oh.
Do that for me?
Yeah, sure.
Hey, camera, get ready for
แปดศูนย์
Hi, Cheryl.
Bachelor number two.
Hello, Cheryl.
And would you please say hello to Cheryl, bachelor number three?
We're gonna have a great time together, Cheryl.
ส่งโจร
I don't date much. I don't date at all, actually.
But you decided to go to the dating game.
My agent said it would get me seen.
Did you feel seen?
เฮ้ย
You know, most people don't like to be seen because you have to be comfortable with yourself. I never hide who I am.
Did you get the shot?
โอ้ถีบเลยเหรอเมื่อกี้โอ้
No matter what words they use, the question beneath the question remains the same.
All right. What's the question?
Which one of you will hurt me?
โอ้โหเอาจริงนะ ชื่อเรื่องนี้แบบว่าน่าสนใจนะ
รู้ไหม
ที่เหมือน
ใครโหด
เออเล่นกับคำว่าแบบรู้ไหมใครโสดอ่ะเออแล้วก็แบบเป็นรายการหาคู่เนาะแล้วก็อ่ะอย่างที่เห็นก็คือเหมือนเปิดเผยในเรื่องให้เห็นว่าดันไปเลือกฆาตกร
อ่า
อ่า
ใช่
เออดันไปเลือกฆาตกรแล้วเหมือนประมาณว่าก็ต้องแบบมาดูกันว่าแบบออกเดทกันก็อ่ะก็น่าจะเป็นเหยื่อ
ใช่โอ้ยอยู่แล้วเป็นเหยื่ออยู่แล้ว
ใช่ แต่ที่น่าสนใจก็คือสร้างมาจากเรื่องจริงด้วย
เออเนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ยเลยอยากรู้เลย
เออ ใช่
จริงมันเป็นไง
ถ้านิยามมันสั้นง่ายๆก็คือเดทนี้จะเป็นเดทที่สยองที่สุด
เออ
เออ
แล้วก็อ่าที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวของแอนนาเคนดริก
อืม
เขาเป็นทั้งผู้กำกับและนักแสดงหลักเองด้วย
เอาเหรอ
ใช่หายห่วงเราเคยเห็นเขาว่าหลายเรื่องละอืมอันนี้ก็เป็นหนังแบบแนวระทึกขวัญก็เรื่องต้องมาลุ้นกัน
อืมอืมอืม
โอเคมาความน่าดูกัน
มา
หนึ่งสองสาม
สี่
สี่คะแนนไปก่อน
เฮียสี่มาเลย
เออ
ลาโลภดูทุกเรื่อง